สวัสดีครับพบกับผมวิชัยเช่นเคยนะครับในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by winwinpool นะครับวันนี้เรามาทำความรู้จักนะครับกับปั๊มนะครับ สุดยอดปั๊มจากเยอรมันนะครับเป็นปั๊มขนาดใหญ่นะครับเป็น ปั๊มนะครับของนะครับ Speck pump นะครับเป็นรุ่น Badu resort นะครับที่นำเสนอวันนี้เป็น Badu resort 110 นะครับ เป็นขนาด 10 แรงม้านะครับเป็นปั๊มขนาดใหญ่นะครับ ชื่อรุ่นของมันก็บอกว่าเป็นรีสอร์ทนะครับใช้กับรีสอร์ทใช้กับสวนน้ำใช้กับงานสปานะครับที่มีขนาดใหญ่นะครับ ท่อเข้าออกนะครับจะมาตรฐานเป็น4 นิ้วเลยนะครับ ปกติหลายๆยี่ห้อที่เป็นปั๊มรุ่นใหญ่นะครับก็ส่วนมากจะเป็นหน้าแปลนนะครับ แล้วก็จะเป็นปั๊มเหล็กซะส่วนใหญ่นะครับแต่รุ่นนี้นะครับ สำหรับปี 2559 นะครับ ทาง winwinpool ของเราจะ เอาเข้ามาทำตลาดนะครับสำหรับงานรีสอร์ทนะครับงานโครงการต่างๆนะครับ ราคาปีนี้พิเศษแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับความพิเศษของมันนะครับ อุปกรณ์มาตรฐานตัวนี้ของเยอรมันนะครับเรื่องของมอเตอร์นะครับเราการันตีนะครับว่าดีกว่าหลายๆยี่ห้อแน่นอนนะครับ ยูเนียนนะครับมาตรฐานนะครับแบบนี้นะครับ ขนาด 4 นิ้วนะครับทั้งดูดและก็จ่ายนะครับเนื่องจากว่านะครับมาตรฐานนะครับผลิตใช้ในหลายประเทศด้วยกันนะครับ ตัวนี้นะครับ จะไม่สามารถเข้ากับท่อนะครับ PVC 4 นิ้วบ้านเราได้พอดีนะครับทาง ผู้จำหน่ายนะครับในประเทศไทยก็ โอเคกึ่งนะครับตัวนี้ให้เป็นสำหรับ 4 นิ้วต่อกับท่อบ้านเราได้นะครับทากาวนะครับส่วนตัวนี้ก็ใช้ต่อตรงนะครับไปต่อกับท่อ 4 นิ้วอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่ายังไงซะก็ยังง่ายกว่านะครับหลายๆรุ่นนะครับโอเค 4 นิ้วนะครับขนาดใหญ่นะครับ flow rate นะครับไม่ต้องห่วงนะครับขนาด 10 นิ้วนะครับ เมื่อก่อนนี้ถ้าเราถามถึงนะครับปั๊ม 10 แรงหรือ 7.5 แรงเนี่ย ในบ้านเราเนี่ยถือว่าหาได้ยากมากนะครับที่เป็น body นะครับแบบนี้นะครับ เทอร์โมพลาสติกแบบนี้นะครับเราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับว่าสระว่ายน้ำนะครับหรือจะเป็นสปาหรือรีสอร์ทก็ดีนะครับ มันจะต้องมีตัวเคมีนะครับในการบำบัดนะครับพวกโคลีนเลยพวกกรดพวกด่างอะไรต่างๆก็แล้วแต่หรือจะเป็นสารระบบเกลือก็แล้วแต่นะครับก็มีการกัดกร่อนนะครับปั๊มที่เป็นเหล็กนะครับทุกวันนี้นะครับไม่เหมาะที่จะเอาไปใช้ในระบบเพราะฉะนั้นตัวนี้ Badu resort ตัวนี้นะครับจึงเข้ามานะครับแทนที่ ปั๊มที่เป็นเหล็กแบบสมัยเก่าโบราณนะครับควรจะเปลี่ยนออกไปนะครับทุกวันนี้หันมาใช้แบบนี้นะครับมาตรฐานนะครับ อุปกรณ์ต่างๆจากเยอรมันนะครับทุกอย่างเรามาลองมาดูนะครับในแต่ละ part นะครับ โอเค ตัวมอเตอร์นะครับมาตรฐานการกันน้ำพวกนี้มาตรฐานนะครับ เดี๋ยวเราสังเกตดูนะครับมอเตอร์ดูชิ้นงานนะครับต่างๆนะครับแข็งแรงนะครับทนทานนะครับถ้าเทียบกับปั๊มที่เป็น10แรงสมัยก่อนนี้ก็จะ ทิ้งห่างกันมากนะครับบางทีปั๊ม10แรงสมัยก่อนเนี่ยเป็น body เหล็กตัวใหญ่มากเทอะทะมากนะครับเวลาการจะ match เข้ากับอุปกรณ์ PVC เนี่ยค่อนข้างจะยุ่งยากเหลือเกินแต่ทุกวันนี้นะครับจากที่เราเห็นนะครับ Badu resort นะครับ110ตัวนี้นะครับใช้งานง่ายมากขึ้นแน่นอนนะครับแล้วก็ราคาในปี 259 นี้นะครับพิเศษสุดแน่นอนนะครับ ลองเข้ามาพบกับผมพิชาและทีมงาน winwinpool นะครับเรามีสินค้านะครับให้ดูแล้วก็เลือกใช้ได้เลยนะครับนอกจากรุ่น10แรงนะครับเรายังมีรุ่น 7.5 แรงนะครับที่ราคาพิเศษกว่าใครแน่นอนนะครับโทรเข้ามานะครับก็ 02-508-1326-7 นะครับต่อฝ่ายขาย 103 ถึง 107 นะครับหรือติดต่อผมปีชาโดยตรงก็ 089-680-1099 ขออนุญาตรับเฉพาะเวลางานเท่านั้นนะครับแล้วพบกับผมปีชานะครับในตอนถัดๆไปนะครับ Product ใหม่ๆนะครับที่คิดว่ามีประโยชน์นะครับต่อทุกท่านนะครับต่อวงการสระว่ายน้ำของเรานะครับพัฒนาให้มันดียิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เก็บความรู้อื่นๆนะครับที่ยังไม่ได้ถ่ายทอดออกมาในทาง YouTube นะครับสำหรับผมปรีชาวันนี้มีเท่านี้ขอบคุณครับ